ไงคะเราผู้มีสูงอายุทั้งหลายคะฮะผู้ดูมีอายุมาทำอะไรที่นี่กันเหรอคะฮะยังไงเนี่ย ถ่ายไว้เฮ้ยมองกล้องหน่อยค่ะยิ้มหน่อยฮะ เขาจะด่าผมไหมครับเดี๋ยวฮะสวอน ถ่ายสักขนาดนั้นเราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆไหมฮะ ชนเลยชนชน ชน เอาโถนี่เป็นแบบยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับฮะหรือเป็นหุ่นเฉยๆเนี่ยฮะ โอ้โห
What the hell's going on out here?
ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวฮะ
Think they'll
ฮะโชว์ยังไง เรา
kick us out once they
Private
ฮะ
realize
property, young
อะไร
what's going on?
lady.
ที่นี่มันที่ของฉันนะเจ้าหนู
You gonna try and stop us?
เออคิดจะหยุดพวกเราอย่างนั้นเห
They'll have to drag us out if they try.
รอ กลับบ้านไปซะ
Yeah.
ไม่อ้าว
Maybe if we just keep
ถ้าเกิด พวกเรายังแสดงต่อแล้วก็
playing.
ยังไงครับ
But if shit starts to go down,
นะ ถ้าเกิดแย่ขึ้นมา ล่ะ
don't panic.
อย่าเพิ่ง panic นะ
Talk it out and let
ก่อนอื่นเลยเราต้องใจเย็น
do the talking.
แล้วฉันจะเป็นคนคุยเองใช่ไหม
Roger.
ลุง พวกหนูแค่มาแสดงโชว์กันเฉยๆฮะ เออ อุ๊ย กระโปรง รถ
Do you think more people will come outside?
คิดว่าจะมีคนข้างนอกมาไหม
Started?
เออถ้าเริ่มก็อาจจะมามั้ง
Yeah. Fuck, I hope so.
โอ้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นะ
This is basically our debut as a band, so it's gotta be big.
นี่มันเป็น เดบิวต์พวกเราเลยนี่เออมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก
Yeah, this is
จะต้องเกิดอะไรบางอย่างขึ้นแน่เลย
definitely a first.
ใช่ ฉันหวังว่านี่จะเป็นการเดบิวต์พวกเราไปสู่ เวที rockstar นะฮะมองอะไรลุงทำไมทำหน้าตาแบบนั้นนะฮะ แสงมันแยงตาใช่ปะล่ะไม่ได้ใส่แว่นออฟตัสนะดิใช่ไหมเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยออฟตัสมาไงครับ
Cool.
สวยเลยครู ฮะยังอีกเหรอครับ ยังไงครับลุงเออ ตรงไหนอีกวะเนี่ยเดี๋ยว คือเราต้องไปแบบว่าเดินอุ๊ย อะไรอะตรงนี้ คลัตไม่รู้ว่าอันนี้คือ ฮะแปะสติกเกอร์เหรอ ทำไมสติกเกอร์เยอะจังวะ Blue and Red
One sticker left.
ฮะเหลือชิวอีกอันหนึ่งหรือสติกเกอร์อีกอันหนึ่ง
Oh, I'll put it on the payphone.
ถ้าไปแปะตรงที่ telephone
Lots of people will see it there.
ทุกคนน่าจะได้เห็นกันเยอะ telephone สาธารณะเหรอ อ๋อ ต้องแปะด้วยเหรอครับ ไม่ใช่ว่าแปะอันสองอันแล้วพอนะฮะแปะละอันด้วย ตรงไหนดีจ้าบนหัวนี้ดีไหมใช่ไหมไม่ได้อีก ตรงไหนอะตรงนี้ไหมจะได้เห็นเนี่ยตอนรับตังค์อะเออ เรียบร้อยภาพมีการไอ้นี่ด้วยนะไอ้โกลี่มาไงเนี่ย ฮะ
What are you punks doing here?
อะไรกันเนี่ยฮะ เจ้าเด็กพวกนี้มาทำอะไรที่นี่ฮะแล้วของอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ
And what's with all the gear?
None of your business.
มันไม่ได้เกี่ยวกับแกฮะ
Seriously,
เอา ดีๆมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ฮะ
what is all this shit? Looks stolen.
ไปขโมยมางั้นเหรอ
Those clothes.
แล้วดูเสื้อสี เสื้อผ้าพวกนั้นดิพวกเธอเหมือนพวก homeless บ้าๆเลยอะฮะกูไม่ใช่คนไร้บ้านเฮ้ย
You look like fucking hobos.
เออ อะไรดีวะ ฮัลโหลฮัลโหลอะไรแป๊บนึงดิกูอ่านก่อนเออ
Hello?
Shut up!
แกมัน หนุกหูแกมันน่า
You're so rude.
I can tell Kat's had a bad influence on you.
รำคาญ เออดู เหมือนว่าจะได้รับนิสัยแย่ๆมา จากแคทนะเ
Hey, Kat.
Whatever it is,
ฮ้ยแคท
no.
ไม่ว่าอะไร ก็ตามฉันตอบว่า
You know Dylan's gonna be pissed at you if she sees you out here.
no ถ้าเดแลนได้เจอที่ เธอที่นี่แล้วก็
I don't care.
เรียกอะไรหัวเสียแน่ฉันไม่แคร์ด้วยแคทบอก ไม่อยากจะเชื่อเลย
You should.
เชื่อเธอหน้าฉันไม่แคร์ใช่ไหม เพราะว่าพี่ทำงาน อยู่ที่ร้านครับ
Trying to get Dylan fired? This is her job.
อะไร แกเธอใช่เดแลนตกงานเหรอ ที่นี่มันที่ทำงานเดแลนนะรีบๆกลับไปได้แล้วเดี๋ยวนี้เลย
Shut up.
หนวกหูนะ นะยังไง
It's showtime, guys.
เฮ้ยช่างมาเถอะ Show time แล้วเว้ย It's show time
Hell yeah.
มันสุดยอดมากถ่ายหน้ามึงไว้ดิฮะไอ้กอรี่ทำไมไม่ชอบใช่ไหม
Swan, start the drum machine for me.
สวอนสตาร์ท เครื่องกรองทีรู้ครับรู้แล้วครับแป๊บหนึ่งนะ แต่เอาจริงนะ ไอ้กอรี่มันก็พูดถูกนะ มันถ้าเราทำให้พี่สาวแคทตกงานนี่ไม่น่าจะใช่เรื่องดีใช่ไหม เราเหมือนเอาจริงพวกเรามาสร้างปัญหามากเลยเนี่ยเข้าไป โดยพละการ หลอกเขาเอาหลอกใช้ไฟอีกแถมมาแสดงโชว์และไม่รู้จะเพาะหรือเปล่าด้วย อันนี้คือ อ๋อ ความทรงจำเกี่ยวกับแบรนด์ของพวกเรานะฮะ Bloom and Rage ไป
If I could, I'd do it all over again.
ถ้าได้ เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คงจะดีนะ
We were
พวกเราเรียกว่า ไร้คู่ต่อกรเลยฮะมูเตคินะฮะ ไร้เทียมทานยังไงแล้วอะไรกอรี่ฮะ ฟังก่อนทุกคนนะฮะค่อยตัดสินอีกทีนึงนะว่าดีไม่ดีไป
Okay.
โอเค นี่บีทที่ฉันเป็นคนทำเองคิดเอง
Listen
เฮ้ฟังนะทุกคน ไอ้นี่แบบ
Ready?
ยังไง ready พร้อมหรือยัง go
Yeah. We're Bloom and Rage, and this is our
แน่นอน บูมไปเลยพวกเราจากนี้เนี่ยนี่คือเพลงของพวกเรานี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยทุกคนออกในร้านออกมาแล้ว ลุยเลย เพลงใช้ได้ครับ แต่นักร้องนี่อีกเรื่องหนึ่งฮะเรามาดูกันว่าเขาจะร้องกัน ใช้ได้หรือเปล่าแต่ไม่คิดว่าไม่น่าจะได้เรื่องนะ นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โหเสียงอย่างหลงชิบหาย ความไพเราะไม่มีเลย เฮ้ยกอรี่มันพยักหน้าเมื่อกี้นี้ แต่ตรงๆนะเสียงยังห่วยอะ <laughs> โอ้โห คือหยุดร้องแล้วฟังแต่ดนตรีอะได้อยู่เอาตรงๆนะสำหรับผมนะส่วนตัวนะ ดนตรีมันใช้ได้อยู่แล้วทำนองอะ แต่เพียงแค่เสียงร้องของนักร้องไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ครับไอ้กอรี่มันชอบว่ะเฮ้ย เอ้ยแกก็มีดีเหมือนกันสวอนเอาดิว่ะสวอนกูลืมถ่ายภาพเฉยเอาไป นี่นะฮะ Bloom and Rage เราต้องถ่ายแบบไอ้นี่ด้วยป้ายเรา เอาเฮ้ยนักร้องแล้ว เด็กพวกนี้ที่ทำอะไรกันแน่เนี่ยฮะ ฮะประจำเดือนไม้ปกติเหรอเอ้ยใช่แน่เลยแล้วเด็กพวกนี้กี่ขวบแล้วเนี่ย ยังไม่บรรลุนิติภาวะแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ยฮะ ไอ้รู้ด้วยเด็กหยุดที อะไรอะเด็กเล่นอยู่ไหนเนี่ยใครก็ได้หยุดที เฮ้ยพอแล้วนะเดี๋ยวถ้าทางจะเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนเดี๋ยว โอ้ไม่ได้เรื่องเลยฮะพูดอะไรก็ไม่รู้อ้าวว่าจริง <laughs> เพลงมันไม่ได้เรื่องจริงนะแต่ดนตรีอะเพราะ อะไรอ่ะเฮ้ยเด็กพวกนี้เนี่ยได้รับอนุญาตหรือยังอะฮะว่าอยู่ที่นี่ได้อะฮะมันก็ต้องไม่ได้รับอยู่แล้วแหละพ่อแม่อยู่ไหนวะฮะเออ ไม่น่าจะอยู่แถวนี้แน่เลยไม่ผิดแน่ เฮ้ย หาให้บท เฮ้ยพอแล้วใครก็ได้ดับไฟทีดิ เฮ้ยแบบนี้เขาไม่เรียกว่าเพลงแล้วเฮ้ย โอ้ยตัวกูสั่นหมดแล้วเนี่ยโอ้โห พอแล้วพวกแกนะหยุดได้แล้วใครก็ได้หยุดทีเดี๋ยวนี้เลย คิดจะยืนอยู่เฉยๆเหรอกอรี่ฮะอ้าวกอรี่โดนด่าด้วยว่ะ ฟังจีอ้าว เดี๋ยว อุ๊ย
What the hell?
เกิดอะไรขึ้น
I don't know.
ไม่รู้โดนตัดไฟไงเพื่อน รีบๆไป ได้แล้ว
Can we get it back on?
เฮ้ยเราเริ่มกันใหม่ได้ไหมฮะ
It's past your bedtime.
เฮ้ยได้เวลานอนแล้วเด็กๆ
All done.
โชว์จบแล้ว
Kat! Are you insane?
แคท นี่เธอประสาทหรือเปล่า
You're gonna hurt yourself.
เนี่ย นี่มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะเอาจริงๆ
Seriously. What do you want?
แล้วไง เอากอรี่มาเคลียร์ดิ
What?
เดี๋ยว
Maybe we should bounce.
เรากลับจะดีกว่าไหม
Those girls were breaking and entering.
เด็กพวกนี้เข้าไป โดยพลการฉันเห็น
I saw it.
แจ้งตำรวจเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
Call the cops. Seriously? You broke in?
นี่เธอ งัดเข้าไปเหรอ
What the hell is going on?
มันเกิดอะไร ขึ้นเนี่ย ตั้งแต่ เธอเจอเด็กพวกนี้เธอก็ทำแต่เรื่องบ้าๆ
Like, ever since you met these girls, you've been acting like a total psycho.
เพี้ยนๆไปหมดเลย เอ้ย
So what?
แล้วไงอะ
Go ahead, tell Mom I broke in.
ช่างแม่ง ใช่ฉันงัดเข้าไปบอกแม่ไปเลย
I don't care.
ฉันไม่แคร์อะไรทั้ง
I don't believe you.
นั้น I don't ฮะ
Who's playing gang leader here, huh?
เดี๋ยวภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออกเดี๋ยวเฮ้ยซับกูไปไหนอะ
Fess up, or I'm
ซับญี่ปุ่น
calling the cops.
I call in the hop คืออะไรวะ เอ้า แล้วอยู่ๆทำไมซับเป็นภาษาอังกฤษอะครับ ทำไม่ทันเหรอ ชิบหายไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะ เอาอะไรดี อ่ะ
I broke in.
อย่าฉันทำเองอะ แคทไม่ได้
Kat did nothing wrong.
ทำอะไรเลยอย่าโทษ แคท
Please don't stop it, Swan.
ได้โปรด
Don't blame her.
หยุดเลยสวอนฉันเป็น คนคิดเอง
It was my idea.
โทษฉันเด
Don't tell your parents.
อย่าบอกพ่อแม่เขาได้ไหม
Please.
หนู ขอร้อง
I knew you were a freak, but I didn't think you had this in you.
ฉันก็รู้นะว่าเธอเป็นพวกแปลกๆแต่ไม่คิดเลยว่าเธอจะทำขนาดนี้
I'm sorry.
หนูขอโทษค่ะ
Dylan, come on.
เดลิน หยุดทีได้ ไหม
Don't ruin this for me.
เธออย่าทำให้งานของฉันมันพังได้ไหม
No. This
ไม่ มันจบแล้ว
is over.
เธอคิดอะไรกัน อยู่เนี่ยพวกเธอเนี่ยฮะ
What were you thinking?
สร้าง ปัญหาเนี่ย
I hate you.
จะ โคตรเกลียด
I hate you so much.
จะเกลียดเธอ ที่สุด
I'm looking out for you, Kat.
ฉันเป็นห่วงเธอนะแคท
I'm always looking out for you.
ไม่ว่าเมื่อ ไหร่พี่ก็เป็นห่วงเธอทำไมเธอถึงไม่
Don't you get it?
Call the cops already,
เข้าใจแค ท เฮ้ยรีบเรียกตำรวจสักทีดิไม่งั้นฉันจะจัดการ
or I'll haul them in myself.
เองเฮ้ยถ้าแกยังตะโกนใส่พวกเธอก็ฉันจะเตะตูดแก
And I'll knock your drunk ass on the ground. Don't talk to me like that, you
Let me handle this.
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวฉันจัดการเองเฮ้ยถ้าแกยังพูดอย่างนั้นกับฉันเดี๋ยวรีบเกินไปไหนเนี่ยเฮ้ย
fucking whore.
Corey, stop.
กอรี่ หยุด
Stay out of this. Get these girls under control.
หลบไป เฮ้ย
Hey, shut up!
หยุดเด็กพวกนั้นดิเฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้
You're out of control, and Kat, shut the fuck up already.
แก ส่วนแคทหุบปาก ทีดิวะเฮ้ย
Fuck you.
What's his problem?
ฟักจะเฮ้ยปัญหาอะไรเนี่ย
Shut your mouth.
หุบปากมันทีดิอุ้ยจุเอออุ้ยมี เรื่อง
You've got my back, Swan?
จะมาด้วยกันไหมสวอน
Always.
ตั้งเมื่อไหร่ก็ได้ไปด้วยกันจะฮะ
Dude, calm down!
สงบสติอารมณ์หน่อยสวอนไม่ไปกับแคทวะคอสชุยสวอนเอาแคทกูกรีดแล้ว เฮ้ย ซาวแท็กไม่ค่อยดีเลยอะ
Shut
เกิด
up!
หนูหูเว้ย แต่เมื่อกี้มันพูดว่า shut up ไม่ใช่เหรอวะ shut up หมายถึงหุบปาก
Screw
ฟังให้ดีๆช่างแม่ง
you!
แคทแคทแคทไอเยอะแล้วนะแคท
For the fear,
ความหวาดกลัวก็จะเฮ้ย
the harassment, and the harm that you did.
ภาษา อังกฤษอีกแล้ว หนูอ่านไม่ออกค่ะ <laughs> อะไรอะ
Cat?
แคทน้ำมูกไหลเป็นสีแดงแคท กำเดาไหลแคทเป็นอะไรปะเนี่ย
Do you hear me?
ฟังนะ จะอ้าวอีกแล้วเหรอ
Stupid, dumb, fucking assholes!
fucking asshole แคทใจเย็นๆขอร้อง
Cat! Calm down,
Calm down please
please!
เอียงวะเนี่ยเดี๋ยว
And
ในนรก อีกแล้วเหรอเกิดอะไร
You'll fit in well.
ขึ้น
Seriously, Cat!
เฮ้ยเอาดีๆนะแคท เราหนีไป
Let's just get out of here.
จากที่นี่กันเถอะ
I'll make you scream and you'll be under my spell!
ขอฟัง เสียงกรีดร้องของพวกแก ผูกมัดพวกแกด้วยคำสาปหยุดเดี๋ยวนี้แคท
Stop! In hell!
โอ้ไม่มีซับขึ้นด้วยในนรก
I'll be your queen of this infernal
ราชินี ของฉัน นรกอเวจีแห่งนี้ อะไรครับ แคทใจเย็นๆแคท ในนรกเอ้ยแคทกูเป็นห่วงมึงแคทเอาเฮ้ยแคท แคท เฮ้ย เอา นานี้ แคท เอาแคทล้มกูว่าอยู่ทำไม เล่นมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นแคทสักทีแคทตอนโตนะ เอ้า ชิบหายแคทเป็นอะไรวะ
This is all your fault!
ไม่ใช่ ทั้งหมดเป็นเพราะพวกแก อะไรนะ
She's sick!
เด็กคนนั้นนะเธอป่วย
Get it?
เธอเป็นโรค
Leukemia.
มะเร็งในเม็ดเลือดขาว
No.
เด็กคนนั้นเหลือเวลาอีกไม่มาก ไม่นะ
She's running out of time.
เอ้ากูไม่รู้ เอ้าเราไม่รู้มาโดยตลอดเอ้ยไม่ใช่
Anything happens to her tonight,
ถ้าคืนนี้เกิดขึ้นอะไรกับเด็กคนนั้นแล้วก็
I'll never
ฉันจะไม่มีวันให้อภัยพวกแกเด็ดขาด
forgive you.
เดเลน โอ้โหพวกกูกลายเป็นตัวร้ายเลย ฮะ เอาแคทเป็นโรค อะไรว่ามะเร็งในเซลล์เม็ดเลือดขาวครับ แล้วมีเวลาอีกไม่มากด้วย โอ้โหกลายเป็นตัวร้ายเลยพวกกู แต่การกระทำของเรามันก็ไม่ดีจริงนะคือมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะ แต่แบบ เราไม่รู้จริงเว้ยว่าแคทป่วยอ่ะ แล้วโอ้โห แม่งตัวร้ายจัดๆเลยพวกเราตอนเนี้ย โอ้โหเอาของออกครับ ได้เวลาพาแคทไปโรงพยาบาลครับผม โอ้ เราไม่รู้ว่าแล้วแบบโอ้โหไอ้กอรี่แม่งดูเป็นพระเอกเลยว่ะชิบหาย ดูดิ ไอ้กอรี่มาได้ซีนหล่อไปเลย น่าโอ้โห เดี๋ยวแขนทะลุเสื้อเดี๋ยว <laughs> มันเป็นพระเอกเลยตอนเนี้ยเหมือนเจ้าชายขี่ม้าขาวเลยกอรี่อ่ะโอ้โห เอาซีนหล่อไปเลย เฮ้ย เฮ้ย คง นี่อย่าบอกนะว่าเดี๋ยวสามคนนี้จะกลับไปที่หลุมแน่เลยดูทรงแล้วอะ กลับไปขอให้ไปขอพรกับหลุมฮะแบบ ให้แคทไม่เป็นไรอะผมว่าน่าจะใช่ว่ะ เนี่ยพาแคทไปโรงพยาบาลแล้วฮะคือแคทเหลือก็ว่าอยู่ทำไมแคทถึงเรียนที่บ้านแล้วก็ฮะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ มองเห็นอะไรเฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรอะ เส้นเวลาทับซ้อนกันหรอ นึกออกแล้วว่า มองที่กล่องครับทำไมภาพกระตุกชิบหายเลยวะ แล้วมองอีกทีนึง โอ้ทั้ง3คนจำได้แล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับแคทณตอนนั้นนะฮะ แล้วกลับมาที่ป่ากันหรือเปล่ามาขอพรให้แคทแบบหายดีอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ คือก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าแคทแบบเขา อยู่คนเดียวอะแล้วแบบแต่จะป่วยอีกแล้วก็ ติดตามตอนต่อไปนะฮะ โอ้ Lost Records นะ Bloom and Rage นะฮะผมก็จบไปแล้วนะผม สำหรับเทปแรกนะฮะ Bloom นะฮะ Rage ไม่รู้ว่าจะมาอีกทีนึงเมื่อไหร่นะครับผมก็ โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าให้เดานะตอนหน้าเนี่ย อาจแบบว่า น่าจะกลับไปที่หลุมนะสัก3คนนะว่าแบบ มันเหมือนตัวเองก็เป็นต้นเหตุด้วยเนาะที่ทำให้แบบ อาการแคทแย่ลงนะคือ หนึ่งคือเราก็ไม่รู้ด้วยไงเพราะแคทเขา เป็นเด็กที่ไม่ค่อยแบบเปิดใจแล้วก็ ยิ่งด้านที่มันดูแบบว่าที่มันทำให้แคทดูอ่อนแอหรือดูแบบว่า เพราะต้องบอกไงเดียแคทเป็นเด็กที่ค่อนข้างแบบห้าวๆเนาะดูเป็นเด็กที่แบบ ดูแกร่งๆจิตใจเขาเข้มแข็งอะ พอเวลาเจออะไรจี้จุดที่มันแบบว่าที่โชว์ความอ่อนแอของเขาเขารู้สึกจะไม่ค่อยโอเคไอ้เรื่องโลกก็น่าจะเหมือนกันนะที่ไม่บอกเพื่อนๆก็เพราะว่า ไม่อยากให้เพื่อนเป็นห่วงด้วยแล้วก็ไม่อยากโชว์ มุมด้านที่ตัวเองแบบ อ่อนแอเราประมาณนั้นนะฮะก็เลยไม่ได้บอกแล้วพวกเราก็ไม่รู้ แล้วแบบผมก็ไม่รู้ด้วยกันไม่รู้ด้วยไงว่า ไอ้โรคมะเร็งในเซลล์เม็ดเลือดขาวอาการมันเป็นยังไงหรือว่าห้ามทำอะไรแบบ อะไรรุนแรงอะไรหรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่แบบ ก็อย่างที่เห็นฮะแคทฝืนตัวเองมากเกินไป น้ำดาวไหลนะฮะแล้วก็ล้มไปฮะ แล้วเป็นมะเร็งด้วยนะ มะเร็งคือถ้าคนแบบว่า คือมันเป็นโรคที่แบบเกี่ยวกับสภาพจิตด้วยไงสภาพจิตแม่งเป็นอะไรที่แบบ เป็นผลมากนะถ้าที่ผมฟังมานะแบบ ถ้าแบบยิ่งคนเศร้าๆเขาเรียกอะไรคนเขาเรียกอะไรวะโรคซึมเศร้านี่แบบตุยไวมากเลยนะพวกโรคมะเร็งอะไรพวกเนี้ย แล้วพอแบบ โอ้โห มันแคทนั่นเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสงสารว่ะ เป็นโรคร้าย อยู่บ้านคนเดียว ไม่ใช่คนเดียวสิไม่มีเพื่อน เรียนที่บ้านนะฮะมีเพื่อนมีแค่กวาง แล้วเหมือนเขาก็ไม่ค่อยก็เรียกอะไรไม่ถูกกับคนในบ้านด้วย แต่พอมาย้อนดูพูดถึงแดเรนนะพี่สาวเนี่ย ก็ดูทรงเขาก็ดูเป็นห่วงน้องสาวอย่างที่เขาพูดจริงนะถึงแม้จะมี ดุบ้างตามภาษาพี่สาวนะมีดุบ้างมีอะไรบ้างแต่ เหมือนจะไม่กล้าขึ้นเสียงกับแคทมากเท่าไหร่นะเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะแบบ ใส่ความแบบว่า จริงจังหรือแบบ อะไรนะมันเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบว่าโกรธแบบจริงจังอะแบบเด็ดขาดอะวิธีที่มันรุนแรงและเด็ดขาดกับแคทไม่ค่อยได้เห็นนะ ส่วนใหญ่ก็พยายามจะ แสดงความเป็นพี่สาวบ้างแหละแต่ก็ไม่ได้ถึงก็ยังไม่สุดอะเหมือนแบบ ด้วยความที่ว่ามันเหมือนมันเป็นห่วงน้องด้วยไงก็จะเห็นว่าอาการของเดแลนที่มีต่อแคทเนี่ย ไม่ค่อยดุแคทมากเท่าไหร่ ว่ะก็ มันเหมือนเป็น point มาว่ะก็เลยแบบเพิ่งจะ get feel อะว่ะ เรียกได้ว่าใช้ได้นะเหมือนแบบ เหมือนปูไว้อะอารมณ์ปูไว้อะนะ แล้วส่วนเดลและไอ้กอรี่ฮะไอ้หานี่แม่งเท่เลยเฮีย <laughs> แม่งอย่างก็พระเอกขี่ม้าขาวโอ้โห แหม แล้วก็สุดท้ายฮะ ของเพื่อนทั้ง3คนก็เป็นตัวร้าย <laughs> เอาพูดตามตรงในมุมมองผมนะ ไอ้ที่ว่ามันทำอะไรแบบเนี้ยงัดร้าน ใช้ไฟโดยไม่ได้รับอนุญาต คือ มาจัดคอนเสิร์ตมาสร้างความเดือดร้อนที่มันแม่งผิดมหันต์เลย แต่ด้วยความที่เด็กมันโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนั้นนะแล้วก็เจอ อะไรอะในบทเพลงอะเขาจะมีเรื่องแบบ เรื่อง บูลลี่ความโกรธเกรี้ยวเรื่อง อะไรนะบาดแผลอะไรต่างๆในจิตใจอะไรพวกนี้มันเลยทำให้เด็กมัน แสดงแบบการตอบโต้อะไรออกมาอย่างเงี้ยเนาะอย่างนั้นนะเนาะ มันก็เป็นเรื่องของแบบ เขาเรียกอะไรอะครอบครัว เรื่องแบบความอบอุ่นในครอบครัวความใส่ใจหรือแบบ สายสัมพันธ์ เหมือนสายสัมพันธ์ของในครอบครัวมันไม่แข็งแรงไงกลายเป็นว่าเพื่อนก็เลยกลายเป็นที่พึ่งซะมากกว่า เรียกได้ว่า มีปัญหาหลักๆก็เจ้านอร่ากับแคทนะปัญหาครอบครัวที่สุดแล้ว รองลงมาก็ ออทอมก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรมากนะส่วน อะไรวะตัวหลักสวอน สวอนก็เป็นพวกเก็บตัวนะฮะ อยู่กับธรรมชาติมากเกินไปหน่อย แต่ดูทรงแล้วแม่เขาก็น่าจะเป็น คนห่วงลูกอยู่เหมือนกันนะก็แบบ เลี้ยงแบบปล่อยแต่ก็ไม่ได้ปล่อยคือก็ถือผมถือว่าโอเคอยู่นะแต่เหมือนสวอนเขาไม่ได้ แคร์เรื่องครอบครัวสักเท่าไหร่มั้งนะมั้งนะ อารมณ์ประมาณนั้นก็เลยพอทั้ง4คนมาเจอกันเนี่ยเหมือนแบบ มันมาเติมเต็มให้แบบกันและกัน แล้วนั่นแหละฮะ ก็ไปจบกันที่บ้าน ปริศนา นั่นคือพื้นที่ดีนะมันน่าจะมีอาถรรพ์จริงอะนะแล้วเหมือนแคทก็น่าจะรู้แล้วก็เลยพา ไปอยู่ที่นั่น แล้วนั่นแหละฮะก็ ขอพรเสร็จก็นะฮะเรื่องราวทั้งหมดก็มาประจบจนที่แคทไปโรงพยาบาล ก็ถ้าให้เดาก็น่าจะตอนหน้านะ ก็น่าจะไป ไปแบบไปที่หลุม ไปขอพรอีกแหละแต่ไม่รู้ว่าจะขอพรเกี่ยวกับอะไรนะ แต่ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นแบบขอให้แคท หายมั้ง เออพอพูดไปพูดมาพอเล่นมาตั้งนานขอนอกเรื่องหน่อยนึง เล่นมาตั้งนานไม่เจอแคทเออดิถือว่า ปริศนาเคลียร์แล้ว เออแคทแม่งป่วยตอนเด็กเออ ไม่รู้มีชีวิตอยู่หรือเปล่านะตอนนี้แคทอะ แล้ว ก็สรุปจบด้วยการที่ทั้งสี่คนหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่ว่าจะไม่มาเจอกันอีก ก็สมควรนะที่ว่าจะไม่มาเจอกันอีกก็เพราะว่า มันทำเรื่องไว้เยอะมากนะไม่ใช่เยอะมากดิต้องบอกว่าเรื่องคอนเสิร์ตคณะมันค่อนข้าง เป็นเรื่องที่หนักอะเออหนักอะ แล้วแบบเหมือนครอบครัวแคทก็เป็นแบบเจ้าของฟาร์มก็น่าจะเป็นมีอิทธิพลอยู่มั้งที่นั่นนะใช่ไหมเออ แล้วมันจะถอกลับมาที่นี่อีกมันก็เนาะ <laughs> เออพอพูดถึงแบบวีรกรรมพวกนี้แล้วแบบ นึกไปถึงคุณลุงบาร์เทนเดอร์ก่อนหน้าเลยที่บอก พวกเธอทั้งสามคนดูเหมือนเป็นเด็กดีมากอะแต่แบบโอ้โห แต่ก็โทษไม่ได้นะ สภาพแวดล้อมสังคมมันหล่อหลอมให้เป็นแบบนั้นไม่มีคนชี้แนะ เด็กๆทั้งสี่คนต้องมานั่งเลียแผลกันเองฮะ มาเยียวยากันและกันเออ แต่ต้องชมนะ เพลงเนี้ยที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย เพราะนะผมโคตรชอบเลยเพราะมาก ทำนองแล้วแบบจังหวะที่ขึ้นตอนซีนก่อนหน้านั้นนะซีน part ที่แล้วนะผมแม่งโคตรเท่อะ ตอนที่แบบสวอนแม่งเริ่ม ขอว่าอยากที่จะโผบินเหมือนผีเสื้ออยากเป็นอิสระ เพลงไม่อย่างได้ แต่พูดตรงนะตอนนี้ผมก็ <laughs> อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือ ผมฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะไม่รู้ว่าเพลงใหม่หมายความว่าไงนะ แล้ว หัก1คะแนนแล้วกันครับ ไอหักสักหน่อยคือซับทำไมซับไม่ครบครับนะทีมงาน ซับภาษาอังกฤษขึ้นมาเฉย ซับญี่ปุ่นหายเลยไม่รู้เรื่องเลยมันพูดอะไรกันช่วงหนึ่ง แต่ก็พอจะเดาได้อยู่นะแต่ <laughs> ติดอยู่แค่นั้นแหละครับ ก็ ติดตาม part 2นะฮะไม่รู้ว่ามาช่วงไหนนะ ช่วงเมษาป่าวะอันนี้ไม่แน่ใจ ก็โอเคเรื่องที่อยากจะพูดก็พูดไปหมดแล้วนะก็นะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามดู จนจบด้วยนะครับผมก็หวังว่าจะสนุกกันนะฮะ ก็อ่ะดู end credit ไปนะเผื่อแบบ อาจจะมีอะไรอะ NC หรือเปล่า เผื่อแบบ ความอะไรวะเหมือนแบบเหมือน ซีรีส์หรือเหมือนแบบการ์ตูนเนี้ยอนิเมะไงที่แบบตอนต่อไปอะไรเงี้ยเป็นแบบฉากแบบสปอยเลอร์อะไรประมาณเนี้ยนะ โอเคฮะ อ๋อโอเคฮะสรุปไม่มี end scene ตอนต่อไปว่าไม่มีตัวอย่างให้ดูฮะ ก็เทป2นะครับผมก็มาวันที่15เดือน4นะฮะก็ปีเดียวกันครับผม ก็เกมก็จะอัปเดตแบบว่าไม่เสียตังค์นะฮะอ๋อสามารถอัปเดตแบบไม่เสียตังค์เนาะก็โอเคครับผมบ๊ายบายฮะ เจอกับเกมนี้อีกทีนึงเทป2ก็นั่นนะฮะเดือน4นะครับผม ก็เจอกันใหม่เกมหน้าครับผมบ๊ายบาย